ถึงแล้วฮัลโหล อาประจักษ์ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะจากรายการคอซองคอ เอาใหม่ก็ได้ ฮัลโหลเฮียเหรอคะจากรายการคอซองคอเพลงค่ะ อะไรนะคะคอซองคอเพลงที่มีแบบดีเจครีมมี่ อะไรอ่ะบล็อกสายกูด้วย โอ้ย
นี่ไฟเขาก็พร้อม กล้องเขาก็พร้อมตั้งนานแล้วทำไมไม่เข้ารายการอ่ะ
มันไม่มีใครมารายการเราอะนะโมมันไม่มีใครมารายการเราเขาบอกว่าไปคอซองคอเพลงเขาก็ไม่มาเขาบอกคลิปพี่จัดเขาก็ไม่มา
เฮ้ยไม่ใช่อะไรก็แล้วแขกรับเชิญที่ให้ดิวอยู่ไหนก็ให้เขาเข้ามาสิ
ก็ไม่มีแขกรับเชิญนะ
ฮะ
ไม่มีแขกรับเชิญ
นี่เขารู้กันหมดแล้วเหรอ สรุปไม่มีแขก แล้วจะจัดรายการยังไง
เฮ้ย
นี่งั้นตกลงฉันกับแกเล่นกันสองคนได้ไหมเนี่ยเพราะรายการเนี้ยจะเอา
ได้ปะล่ะ
ก็ไม่ได้
ไม่กินไม่โกงไม่กินมาเลยแถวนี้
หนูว่า หนูว่าพรุ่งนี้หนูไม่มีเงินไปโรงเรียนแล้วนะคะพี่ช่วยหนูซื้อหน่อยได้ไหมคะหนูมีผลไม้กับมีน้ำปั่น เย็นๆมาให้พี่หนูขายไม่แพง
เดี๋ ยว มันท่องมาหรืออะไรวะเนี่ย
อีกนิดหนึ่งฉันจะสาธุอยู่นะ
เดินถึงแบบ เพียง
ดีนะเขาไม่เป่าเพียงใส่เรา
พี่ช่วยหนูซื้อหน่อยได้ไหมคะนี่ไม่แพงนะนะคะถุงละ20
เดี๋ยวไอ้หนู
บาทหนูให้
มิจฉาชีพมิจฉาชีพ
3ถุง 60เลยค่ะ
นี่เองคอเซ็นเตอร์หรือเปล่าเนี่ย
หนูขายของจริงค่ะเนี่ย
ออกขายของจริง
เดี๋ยวถุงละ 20หนูให้พิเศษเลย3ถุง
ถุงละ 20
3ถุง60 ค่ะ
60มันพิเศษตรงไหนวะ
นี่ไงคะน้ำหนูอร่อยนะพี่ลองชิมดูได้
เดี๋ยวน้ำอร่อยน้ำส่วนไหนของแก
เนี่ย นี่ค่ะนี่ลองชิมดูโอ้
เฮ้ย
ชิมดู
ในรายการเราก็ไม่มีแขกใช่ป่ะ ไม่รู้สตูลปล่อยให้เข้ามาขายของได้ไง เอามันนี่แหละ สมมติว่าเป็นแขกรับเชิญไปก่อนให้มันได้เทปไปก่อนเทปนึง
เดี๋ยวพี่เหมาหมดเลยลูกเดี๋ยวพี่เหมาหมดเลยอ่ะนั่งก่อนนั่ง
หนูนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
พี่ซื้อผลไม้หนูไหมคะ
ซื้อนั่งเป็นเรื่องเล็กๆ
โอ้นั่งก่อนเลยนั่งก่อนเลยนั่งก่อนเลยนั่งเลยนั่งเลย
เอางี้
นั่งตรงนี้นะคะ
เดี๋ยว
แกมีตังค์หรอ
ฮะ
มีตังค์
ฉันยืมไปก่อน ลำดวน
นั่งตรงนี้ได้ไหมคะ
นั่งได้อย่านั่งหัว
นั่งเลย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 
ต้องถอดรองเท้าไหมคะ
กูก็พอ ไม่ต้องถอด
โอ้ ถ้าถอดรองเท้าก็ตบหน้าแก
ได้ข่าวว่ากินไม่ธรรมดา
อ๋อ อ๋อหนูมาขายอะไรครับผม
หนูมาขายผลไม้ค่ะลองชิมดู
อ๋อหนูมาจากไหนนี่ลูก
ลองชิมดู
ป้อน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 ดูป้อนดูป้อนดู
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ กินด้วยกันนะ
อีกคำอีกคำอีกคำ
มีหลายอย่างมาก เอาอันนี้ด้วย ผลไม้อร่อยอร่อยนะถุงละ20นะคะพี่
โอ้เก่งเก่งลูกเก่งเออเก่ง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 อีกคำได้ไหมลูกอีกคำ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 โอ้ยอีกคำเอาน้ำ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 ตามน้ำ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 น้ำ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 ดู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 
อันนี้มีอันนี้ด้วย
อุ้ยเก่งลูกเก่งเก่งเออ อะไร
ติดคอ
อ๋อ
เออ
เดี๋ยว
นะ
คือ รายการเราก็ไม่มีแขกรับเชิญอยู่แล้ว
เออเออ
เกือบจะโดนถอดรายการอยู่แล้วใครก็ไม่รู้มาขายของเอางี้เลยแล้วกัน
เออ อ่ะ
ให้เขาเป็นแขกรับเชิญเลยดีกว่า
เอางั้นเลยเหรอ
เออ
ร้องเพลงได้ไหมร้องเพลงได้ไหม
ช่างเถอะ ร้องเพลงได้เป็นปะ
ได้นิดหน่อยค่ะ
อ่ะไปฟังเพลงกันก่อน เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวขอปรุงแต่งอีนี่ก่อนไม่ใช่อีนี่นะอีนี่แหละ เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวค่ะโอ้ย
ฟังเพลงใช่ปะอ๋อ
เออไป
นั่งเฝ้าหน้าแชตเบิดมื้อเท่าค่ำจำได้ทุกอย่างที่แชร์ฮู้บ่ว่าเฮา take care โตบ่แพ้ ไผ โพสต์เศร้าเฮาก็ทักหา อกหักมาก็พร้อมดามใจ แชตโตเด้งมาบัดใด ก็ฟ้าว เปิดอ่าน
อยากสิสานความสัมพันธ์ให้ได้ไปต่อ แต่แชตของเฮานั้นน้อเธอบ่สนใจ แต่แชตคือมิดสิลี หรือเธอบ่ว่างหรือเว้ากับผู้ใด เฟซก็ on โพสต์ก็กดไลก์แต่บ่ได้ มาตอบ
จุดสีเขียว ที่เธอขึ้นออน เห็นพอสถานะทุกตอนของการเคลื่อน ไหว
ทักไปแต่โดนคือมิดสิลีหรือเธอบ่ว่างลงเปิดเฟซไว้ เสียงก็เปิดจนสุดการแจ้งเตือนก็เปิดไว้ติดดาวเฟซเธอพุ่นใด ฮู้บ่
เจ็บกว่าอ่านบ่ตอบก็อ่อนบ่อ่านนี่ละเด้อเธอ
อยากสิแชร์โพสต์เพ้อแต่เธอคือสิบ่สนใจ
สิทักซ้ำกะย้านรำคาญสิโพสต์หวานกะจักเจ้าของเป็นไผ
สิบอกว่าอกหักก็คือสิบ่ได้ย้อนเจ้าของมันไร้ ตำแหน่ง
สิบอกว่าอกหักก็คือสิบ่ได้ย้อนเจ้าของมันไร้ ตำแหน่ง ย้อนเจ้าขอ
ย้อนเจ้าขอ ง
ง
มันไร้
มันไร้
ตำแหน่ง
ตำแหน่ง จุดสีเขียว ที่เธอขึ้นออน เห็นพอสถานะทุกตอนของการเคลื่อน ไหว
ทักไปแต่โดนคือมิดสิลีหรือเธอบ่ว่างลงเปิดเฟซไว้ เสียงก็เปิดจนสุดการแจ้งเตือนก็เปิดไว้ติดดาวเฟซเธอพุ่นใด ฮู้บ่
เขาให้หานักร้องมาร้องเพลงเดี๋ยวหนูชื่ออะไรเนี่ยลูก
ชื่อหลินค่ะ
หลินไหนก็ช่างร้องเพลงเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ
มัน
หนูมาขายผลไม้
อ๋อเหรอ
เล่นกีตาร์เป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเรามี YouTube
สอนนี่สอน นี่แป๊บนึงไปเร็ว
เดี๋ยว
สอน
นี่นี่นะนี่นะ
เออ
โอเคค่ะ
คอร์ดนะ E minor นะ E minor นะอันนี้
เนี่ยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอ่ะ
G นะนี่ G นะนี่คอร์ด C นะ
เฮ้ย ปล่อยเล่นไปก่อนเดี๋ยวค่อยเอา
edit
edit เอาเดี๋ยวค่อยเอาภาพเพิ่มอะไรมาซ้อนให้นะครับโอ้แล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับนักร้องดังนะครับผม
เอา
ปรบมือหน่อยคุณหลินอะไรนะหลินเลยนะ
เลย
ชื่อจริงใช่ไหม
ชื่อจริง
เมยานีค่ะเม
ลิ้น
หลินเมยานี
ยานาเดีย
คุณหลินเมยานี
เออ
โอเคนี่ให้ร้องไปจบไปจะได้รับค่าตัวที่กับโลกรายการ
เออรายการแล้วไม่มีคุณภาพหรอก
ฉันจะเอาตังค์ไปจ่ายค่าเช่าให้ลุง
ทุกวันนี้แต่งตัวเหมือนไม้เมืองมากเลยตอนนี้วันนี้
ปล่อยเล่นไปไม่ต้องไปอะไรเล่นไม่ได้เด็กมันร้องเพลงก็ร้องไม่เป็นเล่นก็เล่นไม่ได้โอ้ยเอาปล่อยมันร้องไปปล่อยมันร้องไป
เพลงอะไร
เล่นยังไง
จับกีตาร์เป็นยังจับไม่เป็นเลยโอ้ย
เอาไหมอันนี้มันหน้าบี
ไม่บอกนะกีตาร์มันใช้เป่า
สักทีได้ไหม
เกือบโดนหน้า แกนี่นะ
จับคอร์ดผิดจับคอร์ดผิด
รักน้อรักไม่จริง ถูกทอดทิ้งใจหายรักน้อรักกลับกลาย สิ้นสลายกลายคมรักน้อรักต้องตรง สุดระทมคมคืน รักน้อรักไม่รอ เฝ้างอนงอรอฟื้นรักน้อรักไม่คืน ชื่นเป็นช้ำกำสวนเราน้อเราเฝ้าครวญ เมื่อรักลวนลับลวง เธอน้อเธอขยี้รักและภักดีของฉันหวังกลายมาลายมันฝันฝันลวง ใจน้อใจภักดีฉันพลีให้เธอทั้งดวง โดนรักลวงทั้งสวงแลกแล้วเอ่ย ลืมน้อลืมเท่าไร เจ็บเพียงในใจเอ่ยลืมไม่ลืมได้เลย โปรดอย่าเย้ยผู้แพ้ใจน้อใจอ่อนแอ ไม่พันแปรรัก เธอ
เพลงไม่ตรง ไหนบอกเล่นไม่เป็นไง
ก็พี่ให้ดูตะกี้ไง
ฉันดู YouTube ขนาดนี้กูดูทุกวันแล้วไม่เห็นได้เลยวะ
ชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงรักหนอรัก
รักหนอรัก
รักหนอรักต้นฉบับเลยเอ่ยอ้างนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าเป็นของ
ค่ะ เป็นของบทเพลงของ RO ชัยรัตน์เทียบเทียมค่ะ
ร้องไว้ครั้งแรกผมจำพศอะไรไม่ได้แต่บอกเลยว่าผมอยู่ชั้นประถม
โอ้
ใช่ผมอยู่ชั้นประถมจริงๆ
หนูน่าจะยังไม่เกิด
เอ้ยเราก็รุ่นเดียวกันไม่ใช่เหรอจริงๆก็ไล่ๆกันนะ <laughs> จริงๆครับคุณผู้ชมคือรักหนอรักเป็นเพลงที่บอกเลยว่าณยุคนั้นไม่ว่าจะหนุ่มจะแก่จะเด็กจะอะไรยังไงก็ต้องร้องเพราะมันเป็นเพลงที่เพราะมากแล้วผมไม่คิดว่าณทุกวันนี้เพลงนี้จะมาอยู่ในการครอบครองของเซียนหูตั้งได้คุณหลินหลินอะไรนะหลิน
ใช่ค่ะ เมยานีเทียบเทียมค่ะ
เมยานี คุณหลินเมยานีเทียบเทียมคือจริงๆชื่อเนี้ยได้ยินมาในวงการมาตลอดก็ไม่คิดว่าวันนี้จะได้โอกาส
ได้ยินเพราะว่าชอบร้องเพลง cover ประมาณนั้น ส่วนใหญ่ที่ได้ยินนะที่ได้ยินคือจะ
ใช่ค่ะ
ใช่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 
แบบว่า ถ้าแบบว่าขึ้นชื่อว่าเจ้าแม่ cover อ่ะเขาก็จะเป็นหนึ่งในนั้นถามมาไม่มีใครแต่งเพลงตัวเองให้เหรอ
อืม ใช่ใช่
<laughs> มีค่ะมีผลงานเพลงตัวเอง
อ๋
แต่
ด้วยค่ะ
อ
ผลงานเพลงตัวเองไม่ร้องไปร้อง cover
ค่ะ
ขอบคุณที่เอามาร้องในรายการแล้วผมรู้สึกว่า คนหลายๆคนคิดถึงเพลงนี้อย่างที่สุดแม้แต่ผมเองก็เซอร์ไพรส์มากนะที่ได้ยินเพลงนี้ขึ้นมานะครับทีนี้มีเพลงอื่นเพลงอะไรหรืออยากจะเล่าอะไรยังไงมั้ย
ค่ะ ก็หลินก็จะมีเพลงที่ตัวเองแต่งค่ะหลายเพลง
อ๋
ฮะ
หลาย
อ
แต่งเพลงได้ด้วยเหรอ
บทเพลง ใช่ค่ะ
ที่ค่ายนี้เขาเป็นอะไรเนี่ยเขาใช้คนเดียวแล้วเพลงนักร้อง
อ๋อ
เขาใช้คุ้มเลยค่ะค่ายนี้ค่ะ
แต่งเพลงคุ้ม
มันไม่ต้องจ่ายเยอะไหม
อ๋อ
ใช้คุ้มเลย
เออใช่ไหม
อุตสาหกรรมในครัวเรือนเนาะ
อุตสาหกรรม
เออ
ต้องบอกว่าที่เซียนหัวตั้งค่ะจะเป็นบทเพลงที่ส่วนมากเอามาทำเนี่ยเป็นเพลงที่มีความหมายที่ดีแล้วก็เป็นเพลงอมตะหลายเพลงค่ะไม่ว่าจะเป็นเพลง
ที่ไปว่าเขา อ๋อ
cover หรือว่าจะเป็นเพลงของตัวเองของศิลปิน
ก็คือเจ้าของค่ายอะแก่ว่างั้นเถอะก็เลยเอาเพลงเก่าๆมา อ๋อพูดไม่ได้พูดไม่ได้อ๋อแค่เกิดก่อน
เขาจะเซ็นเช็คอยู่แล้วนะเขาปากกา แกนี่มันตัวสวยจริงๆเรามาถามความเป็นมาเป็นไปของคุณหลินมา
ค่ะ
ว่ายังไงทำไมถึงมาขายผลไม้
ไม่ใช่ทำไมถึงเป็นนักร้อง
เอาไม่ใช่ ทำไมถึงเป็นนักร้อง
ค่ะ ตัวหลินเองนะคะก็เป็นเด็กแบบบ้านนอกคนหนึ่งนะคะอยู่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากค่ะ
ไม่แห้งสักที
ไม่แห้งสักที
จังหวัดตาก
ซักด้วยตากด้วย
อ๋อ
คนละตาก
อ๋อคนละตาก
คนละตากคนละตาก
จังหวัดตากค่ะ
จังหวัดตาก
จังหวัดตากนะคะก็ชอบลอง
จังหวัดตากที่เขามีภาษาพูดแบบไหน
ก็ เท่าที่เห็นก็คือตัวหลินเองอยู่อำเภอท่าสองยางเนี่ยถ้าเลยจากแม่สอดไปแล้วเนี่ยจะพูดภาษาเหนือ นะคะแล้วก็ถ้าคนอำเภอเมืองตากเนี่ยก็จะพูดภาษาภาคกลาง
อืม อ
ค่ะตัว
โอ้
ืม
หลินเองก็เลยแบบได้รับวัฒนธรรมพูดเหนือ
ย นู่นจับได้หรือเปล่า จำได้นึกถึงตอนนั้น
ฮะ
โอ้ยมันติดผมหรือเปล่า
อ๋ออะไรนะ <laughs> นี่ภาษาเลย
อันนี้อยากจะอู้กับอู้บ่จ้างอ่ะเจ้าเอออยากจะอู้กับอู้บ่จ้าง
ฉันจะถามว่าอู้กำเมืองให้ฟังได้กลาง
อู้กับเมืองได้
อ๋อ
อู้กับเมือง
อู้ได้ค่ะ
อู้ได้ไหนไหนสักหน่อยสักหน่อยแนะนำตัวแบบอู้กับเมืองเจ้า
อู้ได้
ศิลปินนี่ทุเรศเหรอ
ค่ายนี้เขาไม่เลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรเลย
เขาไม่มีมารยาทเลยนะออกเลยรายการนี่ปีนยก
เออ
เอาอู้
เราว่าเราหนักแล้วนะ
หนักกว่าอีกศิลปิน
อ่ะ
เอ้า
ค่ะ
พูดหน่อย
ชื่อหลินนะคะเมยานีเทียบเทียมนะคะก่อมาจากอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากค่ะอยู่ตำบลแม่ต้านนะคะหลายคนอาจจะบ่ฮู้จัก ตำบลนี้นะคะก็เดี๋ยวหลินวันนี้มีเพลงที่นำมาฝากจะเป็นเพลงที่ฮ้องเกี่ยวกับบ้านเกิดหลินตัวค่ะ
โอ
แปลนะคะแปลนะคะแปลนะคะ
้
ทำไมไม่บอกแต่แรกคุณลืมแล้วเนี่ย
แล้วยาวด้วย
เล่นซะยาวเชียว
โอ้ยโอ
ชื่อหลินนะคะเมยานีเทียบเทียมนะคะ
้
ชื่อลินนะคะเมยานีเทียบเทียมนะคะ
มาจากตำบลแม่ต้าน
มาจากตำบลแม่ต้าน
อำเภอท่าสองยาง
อำเภอท่าสองยาง
จังหวัดตาก
จังหวัดตาก
อู้เก่งมาก
โอ้
แพ้ทำไม ฉันก็พยายามฟัง มันก็เข้าใจอยู่
อ๋อเหรอ
อะไรกันนักกันหนาพวกนี้
ต่อค่ะ มีผลงานเพลงของตัวเองตัวนะคะ
มีผลงานเพลงของตัวเองด้วยนะคะ
โอ้
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่า
ลูกแม่เมย
ลูกแม่เมย
เตรียมไปรับชมรับฟังกันได้แล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆสำหรับทุกๆคนทุกท่านเลยนะคะ
เตรียมไป เตรียมไปรับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เข้าใจเลย